เพื่อนไม่คิดไปมั่งเพราะฉะนั้นปีหน้าค่ะ30มิถุนายนนะคะประธานกลุ่มแจกหนังสือแล้วบางที่แจกเร็วแรงนะพี่แตมพอ30ถึงลืมใครได้ไปสหกรณ์ค่ะไปจ่ายดอกเบี้ยช่วยกิจคนข้างๆไปกันป้าไฟไปถึงชวนไปแมทนะอย่าลืมค่ะ30มิถุนาเพราะถ้าเกิดว่าเราค้างดอกเบี้ยเนี่ย เงินปันผลได้ไหมคะปันผลเฉลี่ยขึ้นไม่ได้แล้วก็ที่สำคัญไม่สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ทั้งปีเลยของปีนั้นอย่าลืมกันนะคะแล้วก็ซื้อสินค้าค่ะกลุ่มนี้ซื้อไปทั้งซื้อช็อตซื้อซอสซื้อเชือก็2 ล้านกว่าบาทนะคะไปซื้อทั้งหมด137คนมีสมาชิก151ซื้อแค่137อีก14คนไม่ได้ไปซื้อเพราะฉะนั้น14คนนี้แน่นอนแล้วว่าไม่ได้สมาชิกดีเด่นแน่นอนเพราะเราจะเป็นดีเด่นได้เราต้องซื้อสินค้ากับสหกรณ์ด้วยนะคะซื้อเชือค่ะ51คน ลืมลาวคนนึงพี่แตมแจกหนังสือทำไมมี